สวัสดีครับมาพบกับช่องน้องซิงเกิ้ลอีกแล้วนะคะวันนี้จะพาไปดูร้านที่เพิ่งเปิดนะครับ จัดวันนี้เปิดวันนี้นะครับ20 กิโลครับไปดูกันเลยครับ นี่ครับร้าน นะคะ ร้านไส้หมูครับ นี่ดูเลยนะครับ
เฮ้ย
อันนี้คือโซนทำนะครับ อันนี้คือโซนเอาของอันนี้คือโซน เครื่องปรุงน้ำจิ้มนะคะ
ตอนนี้ยังไม่เสร็จบอกสิ
ครับตอนนี้ยังไม่เสร็จครับ ต้องเตรียมของนะครับ วันนี้เสร็จแน่นอนครับ อาจจะตอนบ่ายหรือตอนเย็นตอนเที่ยงก็ได้นะคะใครอยากซื้อนี่
โทรมาได้ที่
ร้านไส้หมู ส่งโทรมาในเบอร์ 0610292624 ตอนนี้มี GPS แล้วนะคะ
ให้เขียนว่ายังไงครับ
ร้านไส้หมูน้องซิงเกิ้ลครับ
พิมพ์ไปดูได้ที่ Google
ครับ
ติดตามช่องน้องซิงเกิ้ลด้วย
ครับอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีครับ